นี่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ยูทูบเบอร์สาวสุดเซ็กซี่นะครับมิ้วกี้ ไปรยาได้สร้างความตกใจให้กับแฟนๆนะฮะด้วยการออกมาประกาศ ลดสถานะกับสามีพิธีกรและดีเจชื่อดังนะครับอย่างน้องแดนนี่เองที่ครองรักกันมายาวนานนะครับมีความหวานออกมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่เป็นประจำครับ หลังจากนั้นนะครับคุณแม่สาวสวยก็ถูกจับตามองว่ากำลังสานสัมพันธ์ เปิดใจมีรักครั้งใหม่กับหนุ่มชาวต่างชาติหรือเปล่า ล่าสุดมิ้วกี้เองนะครับได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความขอบคุณคุณเคนะฮะที่เข้ามาในชีวิต ทางฝั่งของแดนนี่เองก็ดูเหมือนว่ายังจะ move on ไม่ได้นะครับ เนื่องจากเจ้าตัวเองเนี่ยได้อัพ IG Story รูปของมิ้วกี้นั่งถ่ายรูปคู่กับหนุ่มคนหนึ่งนะครับผ่านทาง IG Story พร้อมกับข้อความบอกว่า ก็แค่ต้องรับมันให้ได้ #ปิดการมองเห็น #ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ก่อนที่แดนนี่จะลบสตอรี่นี้ออกไปภายหลังครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ